กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Home Wind นะครับตอนแรกที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยสารภาพตรงๆครับตอนแรกคิดว่าเป็นแนวสร้างเมืองไปไปมาๆไม่ใช่ครับเป็นลักษณะของการบริหารจัดการซะมากกว่าและบริหารจัดการยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอย่างเช่นที่ผมทำเมื่อกี้คือการวางปราสาทการวางปราสาทเนี่ยทำให้พวกสิ่งก่อสร้างบางอย่างมันหายไปนะครับแต่พอเราวางสิ่งก่อสร้างเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะได้สิ่งก่อสร้างอันใหม่ขึ้นมา ต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยทำการวางบ้านถ้าเกิดเราวางบ้านเนี่ยใกล้ๆสัตว์เห็นไหมครับได้คะแนนเพิ่มใกล้ๆสิ่งก่อสร้างได้คะแนนเพิ่มใกล้ๆปราสาทก็ได้คะแนนเพิ่มเพราะฉะนั้นหมายความว่าเกมนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเลือกตำแหน่งการวางบ้านเมืองนั่นเองครับคือไม่ได้สร้างไงแต่แบบวางบ้านเมืองเนี่ย เห็นไหมให้มันแบบว่าครอบคลุมสิ่งที่มันควรจะวางใช้คำนี้กันแล้วกันเนาะเมื่อถ้าเกิดเราวางเสร็จปั๊บเนี่ยเมื่อกี้จะเห็นว่าเราได้คะแนนใช่ไหมครับคะแนนเนี่ยจะถูก ไปคำนวณที่ด้านซ้ายล่างนะครับหัวผมอาจจะบังอยู่เล็กน้อยคือมันจะมีเหมือนกับ object แบบนี้ให้เราทำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเนี่ยของที่มันมีมาให้เนี่ยวางไปในตำแหน่งไหนก็ได้ให้มันมีคะแนนมากที่สุดแต่ก็ต้องระวังนะครับเมื่อเราวางไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีบางที่ครับพอเราวางแล้วเนี่ยมันจะทำการหักคะแนนเราอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นเหมืองเหมืองเนี่ยต้องไปวางแบบบนภูเขาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักด่าน2ด่านกันละกันครับ อันนี้ทุ่งเขาเรียกว่าอะไรนะทุ่งนานะครับ ไม่ก็ฟาร์มข้าวเนาะนี่วางบริเวณนี้ได้10กว่าคะแนนอันนี้16คะแนน24คะแนน อันนี้แล้วกัน28 28เมื่อกี้เห็น28แต่วางไม่ได้เอา24แล้วกัน แต่ต่อมามีให้เราเลือกครับว่าจะวางอะไรอันนี้มีให้วางเหมืองนะครับให้วางเหมืองหน่อยแล้วกัน วางเหมืองเลยนี่เห็นไหมติดลบเห็นไหมครับ ต้องไปวางแบบว่าใกล้ๆภูเขาหรืออะไรเงี้ย โหน่าเสียดายผมวางตรงนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าปราสาทเราอยู่ตรงนี้มันเลยไปวางโซนแบบนอกวงไม่ได้งั้นวางตรงนี้ก็แล้วกัน ห่างๆชาวบ้านเขาหน่อยแล้วก็เหลือบ้านอีก3หลังเปิดโซนใหม่ดีไหมไม่ต้องอ่ะนี่แหละอยู่โซนนี้แหละโอ้โหบวก33เป็นไง วางอีกวางอีก34แต่วางไม่ได้ครับ19อันนี้ก็วางไม่ได้14 24ความสวยงามไม่ต้องครับเน้นคะแนนเป็นหลักครับผมตอนนี้ขึ้นมาถึงขั้น5แล้ว เอานี้ดีกว่าอันซ้าย วางเจ้านี้ก่อน Lumber Mill นะครับนี่ก็คือเป็นตัวของการตัดไม้นั่นเองครับต้องวางไว้ที่ไม้เยอะๆ โอเค ต่อไปวางบ้านต่อบ้าน30คะแนนไม่ได้สไลด์มาดูทางนี้ดิ20กว่า20 29แต่วางไม่ได้เอาได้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 นี่นี่นี่ได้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 34วางได้ไหม35ได้ด้วยโอเค ต้องแบบนี้ครับ อ่ะยังไม่ทันวางไอ้นี่เลยก็จะเห็นว่า คือ เราวางดีๆอ่ะเราก็จะได้รับคะแนนเยอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ติดลบ30งั้นวางขอบๆแล้วกัน วางทุ่งหญ้าต่อดิ32 36 40จัดไป วางต่อวันนี้ยาวเลยอ่ะ25 36 36ได้ไหมเมื่อกี้เห็นแบบๆไม่ได้ครับติดปราสาท นี่แล้วกัน39 43ได้ไหม43ไม่ได้นะครับติดปราสาทครับผมอ่ะ39ไป ต่อไปนี้24 25 60ก็มีนะแต่วางไม่ได้แล้วอ่ะ เมื่อกี้44แวบๆ ไม่น่าจะได้แล้วครับอันนี้แล้วกัน29โอเคแล้วก็เหลือบ้าน2หลังแต่ว่ายังไม่ทันวางเลยคะแนนถึงก่อน เอาเป็นเหมืองไม่น่าจะได้ละมั้งเนี่ยเพราะว่านอกเขตไปแล้วอ่ะงั้นเอาอันนี้แล้วกัน วางบ้านหน่อยดีกว่า ได้แค่25แล้วอะ วางไม่ได้แล้วครับโหน่าเสียดาย ต้องวางบ้านหลังเล็กๆแต่วางไม่ได้แล้วไงอ่ะเปิดโซนใหม่ก็ได้นี่25นี่บ้านเล็กนี่วางได้ไหม ไม่ได้ครับงั้นเอาโซนนี้ต่อ นี่ใกล้ๆปราสาทด้วย27ก็นี่ lumber mill ฝั่งนี้ ก็วางหญ้าต่อไม่ใช่ว่าเรียกไม่ถูก ทุ่งข้าวโพดสาลีทุ่งหญ้ามาจากไหน โอเคครับอันนี้คือ 8/9 แล้วครับอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว อันนี้ขุดแร่แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าผมเลือกโซนผิดไง งั้นเอาอันนี้กันละกันเน้นการทำฟาร์มไป นี่ครับได้เยอะเลย อยู่ใกล้ๆฟาร์มเยอะบวกเยอะเลยครับบวก70กว่าเหมือง น่าเสียดายครับ ไม่ได้จริงๆครับเหมืองติดหมด cancel ไปงั้นเราต้องไม่ต้องวางเหมือง ฟาร์ม20กว่า นี่เมื่อกี้เห็น40แวบๆนี่ แล้วก็บ้าน20เองวางมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับโอ้น่าเสียดายครับ ภารกิจนี้อาจจะไม่ผ่านนะครับ จบเลยไม่ผ่านครับคือผมวางของไปครบหมดแล้วอะแต่ว่า คะแนนไม่ถึงตามที่กำหนดครับคะแนนเนี่ย ของผม 156/200 ครับโอ้น่าเสียดายครับน่าเสียดายมากๆครับวางไว้โดดๆเลยกันเห็นไหมแพ้ครับผมเพราะว่าบริหารจัดการตรงนี้ไม่ดีครับต้องเล่นใหม่ครับเข้าใจลักษณะการเล่นเกมนี้ยังครับคือการบริหารจัดการนะครับไม่ใช่เรื่องของการสร้างบ้านเมืองครับ ทีนี้พอผมจะเล่นใหม่นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าแมปมันมีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยด้วยเนาะเพราะนั้นเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราต้องมีการวางเหมืองเนี่ยผมก็จะวางให้มันครอบคลุมเหมืองสักหน่อยแล้วก็ต้องมีการวางเจ้าตัว ตัดไม้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็ต้องวางแผนกันใหม่พอเข้าใจไหมเดี๋ยวผมจะขอเล่นแบบผ่านไปไวๆเลยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นว่าด่านนี้ผมผ่านได้ยังไงนะฮะ
A few moments later.
มาถึงเวฟสุดท้ายนะครับก็ยังคงมีปัญหาเหมือนเดิม ก็คือการวางเหมืองผมไม่รู้ว่าเหมืองอันสุดท้ายมันจะใหญ่ขนาดนี้ ได้ไป30แต้มแล้วก็ตัวของฟาร์มอันนี้ก็ได้เยอะหน่อย เดี๋ยวผมจะวางฟาร์มใกล้ๆตรงนี้ด้วยไงมันจะได้แต้มเยอะเห็นไหม ก็คิดว่ารอบนี้เล่นไม่น่าพลาดละครับเห็นไหมได้คะแนนเยอะละ คือมันยังมีปัญหาหลังๆตรงนี้แหละตรงการวางไอตัวฟาร์มกับตัวของบ้านอ่ะเราต้องวางสลับกันอ่ะบางทีเราจะเน้นแบบว่าเฮ้ยเอาบ้านมาชิดกันหมดเลยเพื่อที่จะเอาคะแนนสูงอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องแบบว่าสลับยอมแบบมีบางจังหวะที่เราอาจจะต้องยอมให้ได้คะแนนน้อยอย่างเช่นผมวางบ้านหลังเนี้ยคะแนนมันจะน้อยเพราะว่ามันติดแค่2อันนี้แต่ว่ามันก็เป็นการเปิดทางให้เราสามารถวางบ้านแล้วก็วางไอตัวของที่เพาะปลูกอ่ะที่ใหม่ได้นั่นเองครับก็อารมณ์จะเป็นประมาณนี้ถ้าเล่นไม่ผ่านก็ลองเล่นใหม่หาจังหวะหรือว่าหาแบบมุมมองใหม่ๆในการวางบ้านเมืองนะครับ ทีนี้เกมนี้มันมีโหมดอะไรบ้างนะครับผมก็เล่นโหมดเนื้อเรื่องนะครับอันนี้เนาะเล่นให้ดูไปแล้วนะครับก็มีหลายด่านให้เล่นนะครับถึงแม้ว่าท่านผู้ชมจะไม่ซื้อเกมก็ตามเนี่ยมีเยอะมากเลย เนี่ยดูดิตั้งหลายหลายเลเวลเป็นร้อยเลเวลเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่พอใจครับสามารถที่จะซื้อเกมได้เนาะก็ ปลดล็อกได้ในราคา5เหรียญสหรัฐนะครับไม่กี่บาทเอง100กว่าบาทเองนะฮะก็จะปลดล็อกแบบแผนที่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยดูดิเห็นไหมมี premium level เพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีโหมด sandbox อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าอยากจะปลดล็อกก็คือจ่ายเงินเพิ่มนะครับแล้ว sandbox เนี่ยมันคืออะไร sandbox เนี่ยมันจะสุ่ม map มาให้แบบนี้ครับถ้าไม่พอใจก็กดกากบาทแล้วก็ regenerate map ได้ แบบนี้ครับมันก็จะ regenerate random ให้กับเราไปเรื่อยๆแล้วเราสามารถที่จะวางสิ่งของเนี่ยไว้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ด้วยแต่มันก็วางไปอย่างนั้นแหละครับคือมันวางแล้วมันเล่นไม่ได้อะมันแค่แบบว่าเอาเราอาจจะแบบออกแบบสวยๆอย่างเดียวอะเผื่อเราจะเอาไปประกอบงานศิลป์อะไรของเราอะไรเงี้ย แค่นั้นเองครับคือมันเล่นไม่ได้ไม่มีการคำนวณคะแนนด้วยเห็นปะไม่มีด้วย คือมันเล่นไม่ได้ครับก็คือเป็นแค่แบบว่าเอาไว้แบบเล่น sandbox ขำๆอยากจะแบบตกแต่งเมืองของเราเองอะไรเงี้ยด้วย asset ที่เกมนี้เขามีให้พอเข้าใจยังครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับการตั้งค่าอะไรก็เนื่องจากมันไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรสูงมากนะครับก็จะไม่ได้มีการปรับกราฟิกนะครับมีแค่ขนาดหน้าจอเสียงนู่นนั่นนี่เท่านั้นเองเพราะนั้นก็สำหรับเกม Home Wind เนี่ยก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับใครที่อยากจะลองบริหารจัดการวางเมืองดูแล้วก็จัดไปครับ